คลิปนี้ผมจะจับก็อดซิลล่าปี 2000 มาตีกับก็อดซิลล่าปี 90 ใครจะชนะมาดูกัน เดี๋ยวผมจะเล่นก็อดซิลล่าปี 2000 นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นก็อดซิลล่าปี 90 ให้บอทเล่นนะ ปี 90 นี่ <laughs> จริงๆนะผมว่าผมน่าจะชนะนะ เหตุผลอะไร ผมเป็นคนเล่น อ่ะ เราเล่นแบบนี้นะฮะ ก็อดซิลล่า 2000 versus Godzilla 90 90 ครับ Monster Fight เฮ้ย เฮ้ย มันมีความแตกต่าง ไอ้ก็อดซิลล่าตัวปี 2000 มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นก็อดซิลล่าสายไฟเนาะ ส่วนไอ้ก็อดซิลล่าปี 90 เนี่ยมันจะเป็นก็อดซิลล่า atomic blast นิวเคลียร์เต็มตัว เหมือนไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้เป็นสายไฟฟ้านะ ไฟฟ้าก็เหี้ยแล้วไฟนี่แหละ ไฟร้อนๆเลยละอุละอุ เฮ้ย หมัดอุ้ย นี่หมัดเหรอ มีตีน อันนี้ส้นตีนนะ อันนี้หางแน่นอน อุ้ย เฮ้ย มันฟาดเราว่ะ กิ่ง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 เอ้ยชาร์จ ปล่อยพลังนี่โอ้โหบ้านเมืองถล่มทลายครับวินาทีนี้ จับมันเอ้ยโอ้โหโดนกระแทกหน้าเฮ้ยอะไรพลังงานเฮ้ยมันได้ว่ะ เชี่ย อุ้ย แต่ว่าเราก็พลังงานเต็มครับ มันไม่มีผลกับเราตอนนี้ เราไม่ใช่สายสแปมพลัง แต่ว่าเราเป็นสายจับนี่ <laughs> เดินมาตรงนี้เลยจ้า โยนหมุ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 นแล้วก็จระเข้ฟาดหางนี่ทรงมันคล้ายนะทรงมันเหมือนเนี่ยจับตึงขึ้นมา โยนโอ้โห damage หนักหน่วงมากครับ ชาร์จ เฮ้ยอยากปะทะพลังกับมันมากเลยหาจังหวะยิงพลังสวนไหม เฮ้ยนี่แหละ อุ้ยชิบหายแล้วเราปล่อยพลังเป็นลูกไฟเนาะเลยไม่เพียงพอที่จะ ต้านพลังกับมันนะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเราขอพลังขอพลังนี่ชาร์จพลังจนเต็มเลยจ้า <laughs> ยังเราจะมีอีกท่าหนึ่ง หมัดโอ้โหแค่นี้เหรอเฮ้ยสะกิดสะกิด อันนี้กระโดดใช่ป่ะอันนี้เออนี่กระโดด โอ้โหเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว อุ้ย มันหลบว่ะ กอฟาดนี่ เราต้องปิดฉากมันได้สักท่าหนึ่งฮะ ulti ก็ได้แต่ ulti เรายังไม่มีนะเพราะว่ามันยังไม่มาส่งอะ ฟาดรำคาญคอปเตอร์ว่ะทำไงดีวะกระโดดกระโดดนี่กระโดดกระแทกเลย เอาละมาอุ้ยมาปะทะพลังกันอุ้ย เราไม่คือไอ้ปล่อยพลังเป็นลูกอะมันจะเสียพลังงานมากนะเฮ้ยปล่อยกูนี่แหละ <laughs> นี่ชาร์จนี่ มาแล้วพลังงานมาเพิ่มแล้ว มาปะทะพลังกันหน่อยไหม เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ยสีนี้ต้องสีนี้เฮ้ยเชี่ยเราแพ้อ่ะโอ้โห มันต้องเลือกสีให้ถูกนะสีไหนแพ้สีไหนชนะ ขอชาร์จหน่อยโอ้โห ชาร์จเอ้ยมันพลังมันไม่พอว่ะแต่งั้นปล่อยก่อนละกันเฮ้ยมันต้องมีจับคู่สีนะตอนจังหวะปะทะพลังเราต้องแบบเล็งสีดีนะสีฟ้าแพ้สีอะไรก็ว่ากันไปซึ่งผมจำไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ฟาดไปเลยใช้พละกำลังสู้แทนนะ จมน้ำไปอุ้ย โดนรถถังยิงแน่นอนทรงนี้กระตุกเลยนี่ เฮ้ยมันคงไม่มากระแทกเราหรอกนะ ขอจับหน่อยนะ นี่คอปเตอร์เฮ้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนก็ไม่เป็นไร เฮ้ยโดนไหมโดนไหม ไม่ ตายเลยฮะ นอนแน่นิ่งไม่ไหวติง เอ้าชนะเหรอ ไม่มีรอบที่สองเหรอ next round อ๋อมีไง มีรอบที่สองอยู่ฮะชาร์จ นี่ อุ้ยทำไมมันไม่ประทะพลังกัน ได้ไงก่อน ปล่อยแบบเต็มที่ยังไงก็แรงกว่าจ้า เฮ้ย แต่ว่าเชื่อผมเถอะ ตีธรรมดาแรงกว่าเยอะ <laughs> ดูนะดูนะดูนะเฮ้ยอันตีมาแล้ว นี่ฟาดตีโอ้โหดูยังไงตีธรรมดาก็แรงกว่าให้เห็น มาเราจะใช้ท่าระเบิดตัวเองแล้วอันตีมาแล้ว Rage เฮ้ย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  มันคืออะไรนะ OX สามเหลี่ยม X เฮ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยม X สามเหลี่ยม X มันจับโยนไป OX นี่แหละผมว่า OX โอทำไมมันไม่ติดนี่ระเบิดเฮ้ย ระเบิดเป็นวงกว้าง AOE เป็นก็อดซิลล่าปี 2000 มันก็คือ blast เลไฟอะไรสักอย่างที่มันแดงๆที่มันร้อนระอุ นั่นแหละสีที่มันจะสื่อถึง ไม่พี่โอ้โดนไปสองดอกรีบพ่น นี่มันจะฟาดหางใส่เรานะแต่เราพ่นดันมันหนีได้นะ ฟาดนี่เฮ้ยเฮ้ยยันตานUFOมาส่งอีกแล้วงั้นก็เราต้องส่งมันไปไกลๆก่อน ฟาดนี่อุ้ย เฮ้ยรถถังอยู่ไหนวะรำคาญว่ะ รถถังอยู่ไหน เฮ้ยรถถัง ยิงหลายรอบแล้วนี่โยนใส่เครื่องคอปเตอร์นะ เฮ้ย เราต้องหารถถังนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ป่วนมากๆเลยเราสู้ไม่ถนัดเลย เฮ้ยอย่าถือนานนะเดี๋ยวเราติด stun นะ ถ้าเป็นไปได้คือถ้าได้จับแล้วก็ พยายามทำอะไรสักอย่างจะโจมตีหรือโยนเฉยๆก็ได้นะขอแค่อย่านานจนเกินไปไม่งั้นเราติด stun นะ อย่างเช่นแบบนี้ไอ้โยนเฉยๆมันธรรมดาอุ้ยกระแทกตึกเลย ชาร์จนี่ อุ้ยเฮ้ย ulti เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยมันเอาไว้ชิบหายแล้ว มัน ulti ของไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นการพ่นไฟเหมือนเรานะแต่ว่าจะแรงกว่านะ ไม่ใช่การระเบิดตัวเองเหมือนเราของเราระเบิดตัวเองนะ ulti เฮ้ยระวัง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  แต่ว่าเรามีทิกว่ะ ปิวไปดิ ชาร์จนี่เราจะพยายามไม่เล่นให้คลิปมันนานนะเพราะว่ามันเสียเวลาในการอัปโหลดนานนี่สี สีเขียวแพ้สีฟ้า ถ้างั้นสีส้มก็ ชนะสีฟ้าเด็อุ้ยโอ้ จำไม่ได้จ้า เฮ้ยงั้นจับตึกอันนี้แหละโยนตึกใส่แม่งเลยไอ้ ชาร์จ เฮ้ย นี่ดันไปมันมีสถานะเป็นการทำซีซีนะฮะการผลักนั่นเองนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะขอ จับตึกเฮ้ยหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็ซิล่า มันก็ก็ซิล่าทั้งสองตัวนี่หว่าเฮ้ย ฟาดหางเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห มันเอาเรื่องมันเอาว่ะชาร์จ ปล่อยพลังแบบเต็มที่โอ้โหแบบก็ซิล่าเอ้ย ulti มาว่ะ ulti มาต้องรีบไปเอา ระเบิดตัวเอง เราต้องรีบไปเอา นี่ Rage มาสิ นี่ แบบยิงเบาๆกูก็จะยิงนะวินาทีนี้ นี่ ก็ซิล่าปี2000แบบทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยนี่โอ้ ไม่เร็วไม่เร็ว โยนมาเฮ้ยไอ้นี่มันคือสัญลักษณ์อะไรวะสีม่วงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โหพุ่งโคตรแรงเอามันตายเลยว่ะอันตีเลยแล้วกัน นี่ระเบิดตัวเอง เราชนะครับ โอ้โหดูเมืองเมืองนี่คือแบบเละตุ้มเป๊ะนะฮะ โอ้โห play again ไหมไม่ play ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมจะทำพยายามไม่ทำให้มันนานเนาะก็คือจะทำคลิปไม่เกิน10 นาที เพราะว่าการที่ทำคลิปนานๆนะ มันจะทำให้อัปโหลดคลิปช้านะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามได้เลยนะฮะ